ฟลุคยิ่งสงสัยปมผ้าอนามัย คนบันเทิงฮือกระติกแซน เดือดแกรนยกเท้าให้เลย ซึ่งล่าสุดฟลุคเกริกพลถึงกับโพสต์ว่าฟังแล้วงงไม่ make sense สุดๆ จะไม่ให้คนฟังเขาโกรธหรือสงสัยได้ยังไง มีผ้าอนามัยด้วยอีกต่างหาก มันไม่น่าง่าย ทุกคนคิดแล้วน้องมีกี่มือ ได้ฟังคำแถลงการแล้วก่อนอื่น ผมขอคิดแบบเป็นกลางก่อน เพราะไม่ได้อยากเข้าใจใครผิด หรือปรักปรำใคร หรือคิดร้ายกับใคร แต่ฟังทุกคนเขาอยากเห็นภาพ เพื่อจะได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้อง และมันเกิดขึ้นได้ยังไง สรุปเหมือนทั้งหมดมีแค่คนเห็นแค่หนึ่งคน ทีนี้คนอธิบายเขาอธิบายสิ่งที่ควรจะอธิบายให้เห็นภาพได้ง่ายๆ ให้งงและไม่ make sense แบบสุดๆแล้ว จะไม่ให้คนฟังเขาโกรธหรือสงสัยได้อย่างไร เขาบอกน้องเอามือจับขาสองมือ คนก็คิดตามว่าน้องก็คงตรงนั้นของบอดี้สูทไปด้วย และมีผ้าอนามัยด้วยอีกต่างหาก มันไม่น่าง่าย และอีกมือก็ควรจับกระโปรงไม่ให้ปลิวไปไม่ให้ปลิวไปมาด้วย ในขณะที่เรือวิ่งอยู่ด้วยความเร็ว สรุปทุกคนคิดละน้องมีกี่มือ คนให้จับนั่งยังไงตรงไหนของเรือ ผมพยายามนึกตาม ก็ต้องนั่งหันหลังให้คนขับ ยื่นขาสองข้างลอยไป แบบยื่นๆให้น้องจับ เท่ากับตัวเองจะไม่มีหลัก ก็ต้องใช้มือจับเบาะ หรือหาอะไรเกาะไหม เพราะไม่งั้นเรือเด้งๆก็ต้องตกเก้าอี้ไหม แต่เล่นมือถือไปด้วยสองมือ เฮ้ย ทำได้ยังไง เขามีกี่มืออะ ขอโทษที่ไม่เข้าใจและไม่เห็นภาพ เพราะพยายามคิดตามที่อธิบายแล้วจริงๆ พอคิดตามไม่ได้ก็เลยต้องสงสัยว่าสรุปเรื่องจริงเหรอครับที่พูด นอกจากนี้ยังมีคนบันเทิงเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ และเรื่องที่กระติกออกมาพูดถึงแตงโม ถ้าโมเสียชีวิตไป เงินกระติกก็หายไปเหมือนกัน ดุเดือดทั้งโซเชียล ทั้งโพสต์เองและคอมเมนต์ด่าลั่นในข่าวที่เห็น อาทิตู่ปิยวดี กอล์ฟพิชยะ แท็กภรัณยู ถึงกับด่ากราด และแกรนเดอะสตาร์ ถึงกับคอมเมนต์ส้นเท้าเลยเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ